ราคาร่วงหายจากป้ายแดงไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมคันนี้มีการปรับราคาลงจากหน้าป้ายให้ด้วยนะคะ ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน อัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า โฉม All New นะคะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า ใครสนใจหารถไว้ใช้งานนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ ลูกค้าออกรถช่วงนี้นะคะ เริ่มผ่อนค่างวดอีกทีประมาณกลางๆมกราหรือไม่ก็ปลายเดือนมกรานู่นเลย เอารถไปใช้งานกันก่อนนะคะ ภายในนะคะ เป็นโทนสีเบจตัดด้วยสีเทานะคะ สภาพสวยๆ ไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาด รับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปนะคะ รีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุม ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นั้นมีอัลติสรถเด็ดมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า โฉม All New โฉมแรกเลยนะคะ มีการปรับราคาลงจากหน้าป้ายให้ด้วยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ราคาร่วงหายจากป้ายแดงไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าใกล้เทศกาลปีใหม่แล้ว ใครมองหารถไว้พาครอบครัวไปเที่ยวไว้พาครอบครัวกลับต่างจังหวัด ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ด้วย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แถมออกรถช่วงนี้นะ เริ่มผ่อนค่างวดอีกทีประมาณกลางกลางมกราหรือไม่ก็ปลายเดือนมกรากันเลยนะคะ เอารถไปใช้งานกันก่อนบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เป็นโฉม All New ช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ ปีกนกคู่นะคะ รุ่นนี้ขับนุ่มนั่งสบายเกาะถนนแน่น มีการลดราคาจากหน้าป้ายให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเดิมทีคันนี้เนี่ยตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ลดราคาให้ สามหมื่น นะคะ ต้อนรับเทศกาลปีใหม่เหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันแปดร้อย เท่านั้นนะคะ เงินเดือน หมื่นหกพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลย เลขไมล์ก็น้อยด้วยนะ อยู่แค่ แสนหกพัน โลเท่านั้นเอง รถหน่วยงานหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ การเช็คระยะการ maintenance เป็นถ่ายน้ำมันเครื่อง เข้าศูนย์ตามรอบอยู่แล้วนะคะ ใครสนใจติดต่อมาหาณัฐด่วนๆได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ยินดีให้คำปรึกษารับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ไปทะเบียนนี้เลย เก้ากไก่ทอผู้เท่า เจ็ดหนึ่งสองสี่ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวสันเหลี่ยมคมของตัวรถ มีเห็นชัดเจนไม่มีรอยยิ้มนะคะ รถสีบรอนซ์สีเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลรักษาง่ายนะคะ ประวัติศูนย์ทุกระยะเลยนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ตัวล้อของรถคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลาง ยางขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ส่วนช่วงล่างของรถเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะคะ ช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ ปีกนกคู่ ขับนุ่มนั่งสบายเกาะถนนแน่นนะ แล้วก็เครื่องยนต์นะคะ Duo วี วี ที ไอ บอกเลยว่าเครื่องยนต์อึดถึกทนใช้งานได้ยาวๆแน่นอน ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมือจับประตูสี่ด้าน เป็นแบบโครเมียมนะคะ กุญแจนะคะคันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลย ปี สิบเก้า นะคะ ภายในของเขาเนี่ยจะเป็นโทนสีเบจตัดด้วยสีเทานะคะทำให้รถดูบอดี้กว้างดูสว่างมากขึ้นนะ ใครชอบโทนรถสีนี้นะคะ แนะนำเป็นปี สิบเก้า คันนี้เลยนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้แล้วนะคะ ไมล์แสนหกพันโล ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอน เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ Air Auto นะคะ เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆ มีระบบกันลื่นไถลมาให้เรียบร้อยแล้ว Airbag เจ็ดใบเลยนะคะสำหรับตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะสีเทาตัดด้วยสีเบจนะคะ มาพร้อมกับรูระบายอากาศ เบาะหนังนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะ เบาะหนังเนี่ยทำความสะอาดกันได้ง่ายๆด้วยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ลูกค้าสภาพพร้อมใช้ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำไปหนึ่งทางเลือก หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ toyota ได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ มีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้ว กระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ทางร้านนะคะ มีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำเข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพรถให้ มีใบเซอร์ออกการันตีให้ รับรองว่าได้รถสวยเกรด เอ ไปใช้งานแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยคันนี้ อัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า โฉม All New เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นโฉม สิบเก้า ปลายปีจะได้เป็นโฉมนี้นะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคานะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมมีการปรับราคาลงจากหน้าป้ายให้ด้วยนะคะ เหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ติดเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้อีก สอง จุดนะคะ ลูกค้าสเปคเดิมโรงงานไม่มีนะคะ แต่ว่าคันนี้ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะโคมไฟเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม กระจกหลังมาพร้อมกับตัวไล่ฝ้านะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีเห็นชัดเจนเลย ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ บอดี้กว้างบรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะ โครงสร้างของรถเดิมๆเลย ไฟท้ายเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ตัวคานด้านในเนี่ยตรงๆ คานไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ บอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ บอดี้เดิมๆไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อรอยบุบรอยยุบรอยชนไม่มีเลยนะคะ สภาพสวยมากๆลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ต่างจังหวัดนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปทำสัญญาถึงที่เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ด้วย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สอง จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ลูกค้าออกรถช่วงนี้นะคะ เริ่มผ่อนค่างวดอีกทีนึงประมาณกลางๆมกราหรือไม่ก็ปลายเดือนมกรากันเลยนะ เอารถไปใช้งานกันก่อนนะคะ ลูกค้าใกล้เทศกาลปีใหม่แล้ว หลายๆคนเนี่ยมองหารถไว้ใช้งานไว้กลับบ้านไว้พาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัด รีบติดต่อมาด่วนๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเดือนธันวาคมนี้เนี่ยธนาคารนะคะ แบงค์เนี่ยเขาทำงานแค่ไม่กี่วันเองนะ ลูกค้ารีบมาจับรีบมาจองนะคะ แล้วก็รับรถกลับไปใช้งานนะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างของรถนะคะ หัวน็อตซอกประตูอีกหนึ่งฝั่งเนี่ยเดิมๆเช่นกัน ไม่มีรอยไขรอยเขยิบเขยื้อน แผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ รถปี สิบเก้า ปลายปีนะคะ ผลิตเนี่ยปลายปี สิบเก้า นะลูกค้านี่สภาพสวยๆเลยนะคะในส่วนของเลขเครื่องนะคะ มีเห็นชัดเจนเช็คข้อมูลเช็คประวัติได้นะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน ภายในไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ สภาพสวยนะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ภาษีต่อให้นะลูกค้าพรบดูแลให้คุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาด สี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้เลยนะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดในเยิ้มนะคะ อึดถึกทนเลยนะสำหรับเครื่องยนต์ toyota นะคะ ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะคะ สภาพเดิมๆเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยเขยิบเขยื้อน มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน สติกเกอร์บาร์โค้ดนะคะ part อะไรมีเห็นเด่นชัดเลยนะ สีหน้าห้องเครื่องสีเดียวกับตัวรถเดิมๆจากโรงงานนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าขาไฟหน้าก็เดิมโรงงานนะ โลโก้มีเห็นชัดเจน เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตแก้มไม่มีรอยไขรอยเขยิบเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆเลย แล้วก็ตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนนะคะ ฉงวนกันความร้อนยังอยู่ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งเลยนะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ใครสนใจนะคะ มองหารถไปใช้งานอยู่แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะ คันนี้ใช้งานได้อีกยาวแน่นอน คุ้มๆเลยนะคะ กับ ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ ราคาล่วงหายจากป้ายแดงไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอนะคะ แถมมีการปรับราคาลงจากหน้าป้ายให้ด้วยลูกค้าขาจาก สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เทศกาลปีใหม่นี้ให้ส่วนลดพิเศษไปเพิ่มอีก สามหมื่น เหลือ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันแปดร้อย รายได้ สองเท่าของค่างวด หรือเงินเดือน หมื่นหกพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลย เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ